น้ำผึ้งนะคะก็จะต้องออกไปพบปะผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้น Frist Impression เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ รอยยิ้มเนี่ยคือประตูแรกเลยนะคะที่คนเขาจะเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนมองข้ามไป แต่น้ำผึ้งไม่เคยมองข้ามรายละเอียดตรงนี้เลยน้ำผึ้งคิดว่าสุขภาพฟันแล้วก็รอยยิ้มเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ จารุวรรณ โชติเทวัญ ตอนนี้น้ำผึ้งดูแลบริษัทภายใต้บริษัทสหฟาร์มอินเตอร์เนชั่นแนลอยู่ทั้งหมด ห้า บริษัทค่ะ หลักๆแล้วก็เป็นธุรกิจ farming ก็คือการเลี้ยงไก่เนื้อเพื่อการส่งออกนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีโรงงานแปรรูปสินค้าเพื่อการส่งออกด้วยเช่นกัน สินค้าของทางบริษัทเนี่ยทำเพื่อการส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จากจุดนี้นะคะ น้ำผึ้งก็เลยต่อยอดธุรกิจขึ้นมาในการทำผลิตภัณฑ์ฟาร์มไก่อารมณ์ดี ภายใต้แบรนด์พอลดี้ค่ะ เราก็มุ่งเน้นในการทำมาตรฐานต่างๆนะคะ เพื่อให้คนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยได้ริมรสถึงรสชาติ วัตถุดิบชั้นดี สินค้ามีคุณภาพ สดสะอาดปลอดภัย แพ็คตรงจากโรงงาน Delivery ส่งตรงถึงผู้บริโภคค่ะ ก็น้ำผึ้งเนี่ยนะคะรู้จัก Art Dental ครั้งแรกเนี่ยก็คือมีเพื่อนที่เขาเป็นหมอฟันเนี่ยเขาแนะนำมา น้ำผึ้งอ่ะมีปัญหาเรื่องฟัน เพราะว่าฟันน้ำผึ้งอ่ะจะบางมากแล้วก็ใส ทีนี้เนี่ยพอฟันเราบางเนี่ยฟันเราก็จะแตกง่าย พอแตกง่ายปุ๊บเวลาที่เราทำวีเนียม การที่จะใช้สีที่มันเท่ากันกับสีฟันที่ที่โปร่งใสเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก พอได้มา Art Dental ได้มาเจอกับอาจารย์หมอเนี่ยรู้เลยว่า สมคำล่ำลือจริงๆ เพราะว่าอาจารย์หมอเก่งมากสามารถทำฟันของน้ำผึ้งเนี่ยได้สีเสมอกันมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้น้ำผึ้งเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็มีรอยยิ้มที่กล้ายิ้มมากขึ้นค่ะ ด้วยความที่น้ำผึ้งเนี่ยประทับใจในตัวคุณหมอมาก เพราะว่าฝีมือคุณหมอเนี่ยเก่งมากๆ น้ำผึ้งก็เลยแนะนำให้ไม่ว่าจะเป็นลูกน้ำผึ้งหรือพี่น้องน้ำผึ้งเนี่ยมาทำฟันที่ Art Dental ด้วยเหมือนกันค่ะ